น้ำใจไหลดังสายธาร สืบสานตำนานวิถี งดงามด้วยประเพณีม่วนได้ทุกที่ ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการม่วนหลายใต้ฟ้าอีสานอีกครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ดิฉันแอมธิติพรบุสุภาพ จะขอเป็นผู้ที่จะทำหน้าที่พาคุณผู้ชมไปท่องอีสานกันค่ะ เราจะไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสานแบบประชิดตัว เราจะไปดูกันว่าพี่น้องชาวอีสานของเราอยู่ดีมีแฮงกันอยู่หรือไม่ วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังนั้น ไปชมภาพตัวอย่างก่อนค่ะ
น้ำใจไหลดังสายธาร สืบสานตำนานวิถี งดงามด้วยประเพณีม่วนได้ทุกที่ ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน
อีสานหากเทียบกับภูมิภาคอื่นแล้ว ถือได้ว่ามีความแห้งแล้งที่สุดในประเทศ ภาพผืนดินที่แตกระแหง ภาพของผู้คนที่อยู่อย่างอดอยากแร้นแค้น กลายเป็นภาพที่ติดตาของผู้คนไปเสียแล้ว แต่ถึงกระนั้น ธรรมชาติก็ไม่ได้ซ้ำเติมคนอีสานไปเสียทุกอย่าง หากเรามองในทางกลับกันแล้ว ธรรมชาติอาจมีเจตนาที่จะทดสอบความอดทนและความแข็งแกร่งของคนอีสาน ธรรมชาติได้สอนให้คนอีสานเป็นคนรู้จักช่างสังเกต ช่างเรียนรู้ และรู้จักปรับตัว ทำให้คนอีสานใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้อย่างไม่ยากเย็น การต้มเกลือของชาวบ้านบ้านเก่าน้อย อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ยังคงรักษาและสืบสานต่อกันมาอย่างเหนียวแน่น ภูมิปัญญานี้นะคะ ได้ถ่ายทอดจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ รุ่นแล้วรุ่นเล่า นับว่าเป็นความโชคดีของแอมเลยทีเดียวค่ะ ที่จะได้มาเห็นการต้มเกลือในวันนี้ จากตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมาตามเส้นทางหลวงหมายเลข 23 เนี่ยค่ะ ผ่านอำเภอธวัชบุรี ระยะทางก็ประมาณ 20 กิโลเมตร ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านเก่าน้อยแล้วค่ะ บ้านเก่าน้อยเนี่ยนะคะ มีการต้มเกลือสินเธาว์กันเกือบทุกครอบครัวเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแอมจะไปตามหาตัวคนที่จะพาแอมไปดูการต้มเกลือสินเธาว์กันก่อนค่ะ ขอโทษนะคะ คุณลุง สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณลุงประพจน์ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณลุงเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเก่าน้อยนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ คือหนูรู้มาว่าที่บ้านเก่าน้อยเนี่ยมีการทำเกลือสินเธาว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาทำที่ไหนคะ
ทำที่ชายทุ่งนะครับ
ใช้ตรงด้านนู้นเหรอคะ
ครับผม
คุณลุงพาหนูไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเลยใช่ไหมคะ
ครับไปกันเลยครับ
ค่ะ เราจะได้เห็นการทำเกลือสินเธาว์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณลุงประพจน์ค่ะ คุณลุงจะเป็นคนพาเราไปดูวิธีการทำเกลือสินเธาว์กันค่ะค่ะที่นี่เนี่ยมีการทำเกลือมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับการทำเกลือนี่จะทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาแล้ว
ค่ะ
คือทำมาหลายปี
ค่ะ
คือเป็นการสืบทอดมรดก ที่ตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
ทั้งหมู่บ้านเราเนี่ยทำทั้งหมดเลยเหรอคะ
ว่า ทำทั้งหมดหมู่บ้านเลย
อ๋อค่ะ
ครับผมเพราะว่าทำทุกครัวเรือน
ค่ะ
เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะชาวบ้านสามารถที่จะมาทำได้
ตรงนี้คือเป็นที่ของหมู่บ้านเหรอ
ครับที่ของหมู่บ้าน
ค่ะ
ตอนแรกนี่จะ ขูด
ขูด
ดินเกลือก่อนหรือขี้ทา
ค่ะ ขี้ทาเหรอคะ
ที่เราจะสังเกตได้มันขึ้นเวลา หลังจากฤดูเกี่ยวข้าวเสร็จนี่มันจะขึ้น เราก็จะมาดูว่ามันขึ้นหรือยังถ้ามันขึ้นเราจะมาขูดกัน
แล้วดูยังไงว่ามันขึ้นไม่ขึ้นคะ
เราก็ มันจะสังเกตได้ง่าย
ดูยังไง
มันจะดูว่ามีสีขาว
ตรง
ดินมันจะพองขึ้นมา
อ๋อ
ดินจะพองขึ้นมาอย่างนี้
แบบนี้เหรอคะ
อย่างนี้ขึ้นมามันจะเป็นแผ่นเกลือ
แผ่นเกลือละ
แผ่นเกลืออย่างนี้เป็นแผ่นเกลือขึ้นมา
ค่ะ
เราก็มาขูดแต่ตัวตรงนี้เราไม่เอานะเราจะเอาเฉพาะที่มันพองขึ้นมาเนี่ย
ที่มันเป็นแบบแผ่นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แผ่นๆนี่ครับครับนี่คือแผ่นเกลือ
อ๋อ แผ่น
มันจะมีความเค็มไอตัวพวกนี้มันจะไม่เค็ม
ตรงไหนคะ
นี่ดินอย่างนี้มันไม่เค็ม
ที่เห็นเป็นแบบนี้
ครับไม่เค็มต้องรอมันขึ้นมาอย่างนี้ก่อน
ตรงหน้า
มันขึ้นมา นี่มันก็สักมันก็จะสามารถขึ้นมาใหม่ได้ จากที่เราขูดแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้
ขึ้นมาเรื่อยๆมันขึ้นไม่หมด
ขึ้นตลอดปีหรือเปล่าคะ
ขึ้นไม่ตลอดคือมันจะขึ้นช่วงหมดฝนไปแล้ว
หมดฝน
ครับ
อ๋อก็คือช่วงนี้ช่วงเดือน
ช่วง หน้าแล้งนี่แหละ
หน้าแล้งนะคะ
ครับ ช่วงหน้าแล้งนี่มันจะขึ้น พอฝนลงมามันก็จะยุบลงไป
ยุบลงไป
ครับ
ก็คือขูดไม่ได้แล้ว
ขูดไม่ได้จ้ะ
แล้ว
นี่
ช่วงที่ขูดนี่ใช้อะไรขูดคะ
ใช้เป็นไม้ก็ได้เป็นมีดบางมีดอะไรก็ได้
ไปดูกันไหม
ครับไปดูเขาขูดก่อน
วิธีการขูด
ครับวิธีการขูด ที่จะขูดกันอย่างนี้ ขูดแล้วเราก็จะ มารวมกัน
มารวมกันไว้
ไว้ ไปถึงขั้นตอนที่สอง
แล้ว อย่างนี้ต้องทิ้งไว้สักวันหนึ่งหรือว่าเอาไปใช้ได้เลยคะ
เอาไปใช้ได้เลย
เอาไปใช้ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องทิ้งไว้
ค่ะ
สามารถเอาไปเดี๋ยวนี้ได้เลย
อ๋อแล้วก็ใส
ไปขั้นตอน
่
ใส่ตะกร้าหรือใส่
ตะกร้าไป
กระป๋องอะไรก็
ในส่วนของตรงนี้นะคะที่เป็นหน้าดินหรือที่เขาเรียกว่าขี้ทาเหรอคะ
ครับที่ทา
ขี้ทานี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบของเกลือสินเธาว์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ด้านนู้นนะคะ
ครับผม คือเราจะมาขูดตอนเช้าทุกวัน
ใช่ค่ะ
ขูดตอนเช้าทุกวันเราจะขูดเพราะว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆขูดก็ไปรวมกันให้มันได้เยอะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาไปในขั้นตอนที่สองกันเลย
ครับ
เสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็จะได้ขี้ทาแล้วนะคะขี้ทาจะเป็นวัตถุดิบในการทำเกลือค่ะช่วงหน้าเราจะได้เห็นเกลือเป็นเม็ดๆจะมีขั้นตอนการทำยังไงนั้นเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ม่วนได้ทุกที่ ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน
ตรงนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่สองเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เราทำอะไรคะ
คือตอนแรกเราก็เตรียมตัวครอบ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
นี่ ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกหาง
หางนะคะ
ครับคือเราจะมาหมั
หาง หมัก
กดินเกลือหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
ครับ
ค่ะ แล้ววิธีการหมักนี่ทำอะไรบ้างคะ
คือ จะมีตัวนี้ตัวครอบ
อ๋อตรงนี้คือทำรางที่ใช้สำหรับหมักเกลือใช่ไหมคะ
มัด ทำราง ครับผม
อ๋อ
คือเราจะกรองเอาน้ำเกลือ
อ๋อก็คือหางนี่จะใช้ในการกรองน้ำเกลือนะคะ
ครับ ครับ
ใส่ยังไงคะ ตรงนี้คือเขาเจาะรูไว้ใช่ไหมคะ
มีรู
มีรูแล้วก็เอาฟางครอบไว้แล้วก็จานครอบไป
ครับผมเอา จานมาคร อบทีหนึ่ง ครับ
ค่ะ แล้วทำไงต่อ
ต่อไปก็เอาแก
แกบ
บมาลง
เอาแกบลงก่อนลงต้องลงแบบ
ครับแกบลงก่อน ทั่วเลยครับ
ทั้งหมดทั่วเลย
แกบ
ตาเดียวนี่พ่อ
คือถ้า
แกบนี่จะเป็นตัวกรองให้น้ำ
ตัวกรองให้น้ำมันใสถ้าไม่ใส่แกบมันจะไม่ใส
แล้วนี่อะไรคะ
นี่คือดินเปรี้ยว
ดินเปรี้ยว ดินเปรี้ยวนี่ได้มาจากไหนคะ
ได้มาจากบ่อที่เราขุดบ่อล่อปลาเพราะว่าเป็นดินข้างล่าง ดินจากข้างล่าง ถ้าเราไม่ใส่ดินเปรี้ยวนี่ไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่เกลือมันจะไม่เป็นเม็ด
อ๋อ ก็ทำให้มันเกลือมันเป็นเม็ด
ครับนี่ทำให้เกลือเป็นเม็ด
แล้วรู้ได้ไงว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ก็ มันจะมีรสเปรี้ยวกว่าดินธรรมดา
ชิมดู อ๋อ
ถ้าชิมดูก็จะรู้ว่ามันจะมีรสเปรี้ยว
จริงเหรอ ชิม
ครับ
ชิม ชิม
แล้วเราก็จะใส่ ไปเนี่ยหมดนี่เลย เอาไม่อีกก็
แล้วเม็ดแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
ได้ได้
มันใหญ่อ่ะ ก็ทำให้มันเล็กๆใช่ไหมคะ
ครับ พอนั่นแล้วเราก็จะ อัดดินเกลือเข้าไป
หลังจากที่เราเหยียบเสร็จแล้วนี่เราทำอะไรต่อคะ
เราใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำนะคะแล้วน้ำนี่ได้มาจากไหน
ครับ ได้มาจากบ่อที่ตรงนี้มีบ่ออยู่
ค่ะ จำเป็นไหมคะที่ต้องเอาน้ำจากบ่อตรงนั้นเลย
เพื่อ ไม่จำเป็นครับน้ำอะไรก็ได้ขอให้มี
ไม่จำเป็น อ๋อ ใส่น้ำลงไป
ครับผม
ที่เราจะเอาก็คือเกลือที่มันอยู่ในดินตรงนี้
ไม่ใช่
ค่ะ ใส่เลยค่ะ
ใส่
ใส่ให้มันเต็มรางใช่ไหมคะ
ให้เต็มเลย
น้ำจากถังนี้ได้ไหมคะ
ได้
พอยังคะ พอแล้ว
ครับ
แล้วเราจะมีเจาะรูข้างล่างใช่ไหมคะ
มีครับ
เจาะรู
พอตอนเช้าเราก็จะมาปล่อย
เลยดู
น้ำ
ปล่อยน้ำ
ครับ
แล้วทำไงคะแล้วปิดรูยังไงคะคุณลุง
เราใช้ดินเหนียวปิด
ใช้ดินเหนียวปิดนะคะแล้วก็
พอตอนเช้าเราก็ใช้ไม้แหย่เข้าไปตรงรู
อ๋อคือเราให้น้ำเนี่ยมันกองแล้วก็ไปตกลง
ครับ
ข้างล่างแล้วใช่ไหมคะ
ครับ มีเอาภาชนะรองน้ำที่มันไหลลงข้างล่าง
แล้วก็ใช้ไม้แหย่ผ่านดินเหนียว
ผ่านดินเหนียว
อ๋อแล้วน้ำมันจะออก
มันจะออกมาตามไม้ที่เราแหย่
ค่ะแล้วเราก็จะได้น้ำเกลือใช่ไหมคะ
น้ำเกลือ
เป็นน้ำเกลือเลย
เป็นน้ำเกลือเลย
ค่ะ
เราก็ สามารถเอาไปต้ม
ต้มได้
ขึ้นมาเป็นเกลือได้เลย
เราจะทิ้งน้ำเกลืออย่างนี้ไว้1 คืนนะคะแล้วเราก็จะได้น้ำเกลือที่ผ่านการกรองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ พอ ครับ ครับ
แล้วจากนั้นเราจะนำไปต้มเป็นขั้นตอนที่3
ไปต้ม ครับ
ค่ะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ตรงนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่3แล้วใช่ไหมคะก็คือการต้มเกลือ
ครับถึงก็ การต้มเกลือ
ค่ะแล้วไอ้ที่ต้ม
ต้มแล้วทำจากปี๊บ
ปี๊บ
ผ่าปี๊บออกแล้วก็มาทำเป็นหม้อ
เป็นหม้อแบบนี้
ครับ
ค่ะแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรคะ
นี่คือที่รองสำหรับ เป็นที่นึ่งข้าวเหนียว สำหรับนึ่งข้าวเหนียว
แต่ว่าเราเอามาทำเป็น
เป็นที่รอง
ให้เกลือสะเด็ดน้ำอะไร
ครับนี่เกลือเด็ดน้ำ
ถ้าแบบตรงนี้ตักได้หรือยังคะได้
ตักได้
อ๋อตักได้แล้วใช่ไหมคะตักได้ไหมคะ
ได้เลย เออ
พอตักแล้วเราก็เติมน้ำเกลือเข้าไป
ขึ้นอย่างนี้จ้ะถึงเลย ตักให้หมด
ตักให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับตักให้หมดเลย
แค่นี้แหละ
เราก็ต้มไปเรื่อยๆ พอได้
เอาไฟเข้า
อ๋อไฟนี่ต้องไฟแรงไหมคะ
แรงลุกเลยล่ะ
ลุกเลยใช่ไหมคะ
ไฟแรง
พอมันสักพักพอขึ้นเป็นเกลือแล้วเราก็
ค่อยๆผ่อนลง
ค่อยผ่อนไฟไม่ต้องเร่งกัน
ค่อย ถ้าเร่งมากแล้วมันจะติดหม้อ
ครับ
ติดหม้อ
เราไม่ต้องเร่งคือ
ถ้าติดหม้อนี่คือมันจะไหม้ไหมคะ
เป็นแผ่
ไม่มันจะเป็นแผ่นเลยอ่ะ
นเกลือเลย
มันจะไม่เป็นเม็ด
ครับ
มันจะไม่เป็นเม็ดมันจะหนาตึบเลย ก้นหม้อมันจะหนา
ก็ไม่ เสร็จแล้วค่ะ
ครับเราก็เติมน้ำใหม่
นี่แหละเป็นน้ำเกลือพอตักเสร็จแล้วเราก็น้ำใส่น้ำเกลือ
ครับ
น้ำเกลือต้องใส่
ครับ
ใส่ให้
ประมาณไหน
ใส่ให้เต็มเลย
เต็มเลย
ครับ
ต้องคอยดูตลอดไหมคะ
ไม่ต้องเลยเราจูไฟใส่แล้วเราก็ไปนั่ง
เราใส่ฟืนแล้วก็เราก็นั่งอยู่ที่ร่มแล้วล่ะ
พ อไฟ
เราก็กลับประมาณว่ามันได้เวลาแล้วก็กลับประมาณ
จุ เอาไฟเข้าอีก
อ๋อ เอามาต้มอย่างนี้แล้วก็รอเวลาตักขึ้นเลยไม่ต้องมามีเวลาคนอะไรอย่างนี้
ครับ ไม่คน
ไม่คน
แล้วไม้ที่ใช้คนนี่ทำจากอะไรคะ
ฝาปี๊บ
เราทำจากฝาปี๊บที่เราเอามาทำหม้อเราก็มาทำตัวนี้เป็นที่ตักเกลือ
เป็นที่ตักเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณแม่
เขาเรียกว่าบ่วง
บ่วงใช่ไหมคะอ๋อบ่วงตักแล้วไม้ตรงนี้เป็น
บ่วง เราทำจากฝาปี๊บ
เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่ ทำก็ถนัดมือเราใช่ไหมคะ
ครับ
ถนัดมือ
นี่อะค่ะบ่วงค่ะบ่วง คล้ายตะหลิวนะคะ
คล้ายเหมือนตะหลิว
คล้ายตะหลิว ตะหลิวก็ได้แต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกบ่วง
บ่วง
เราจะใช้ตะหลิวมาตักก็ได้
ใช้ตะหลิวมาตักก็ได้แต่ว่าตะหลิวมันจะสั้นใช่ไหมคะแล้วแบบทำให้เราร้อนหรือเปล่า
มันจะสั้น แต่แล้วเรา มาตะหลิวมาตักแล้วมันจะดำ
ดำ
ก็เลยส่วนมากจะเอาเป็นฝาปิ๊บ
อ๋อ
เพราะว่าเราใช้แล้วเราทิ้งไปเลยเราไม่ได้เก็บไว้
ใช้แล้วทิ้ง
ปีใหม่ ปีต่อไปเราก็ทำใหม่
ทำใหม่ทิ้งแล้ว
ไอ้ปิ๊บหม้อพวกนี้เราก็ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
อ๋อเสร็จจากขั้นตอนที่3นะคะเราจะได้เกลือที่มีลักษณะสีเทาๆนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราทิ้งไว้สักครู่เกลือก็จะมีสีขาวมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วเสร็จจากขั้นตอนนี้เราจะไปทำอะไรคะคุณ
เราจะนำกลับไปบ้านไปบรรจุ
บรรจุนะคะ
ครับบรรจุภัณฑ์
บรรจุเนี่ยใช้อะไรคะ
ใช้กระทอ
กระทอ
ที่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็ใบตอง
ค่ะ ใบตองนะคะ
ครับใบตองรองแล้วก็ถุงพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
ถุงพลาสติกรองด้านใน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคุณลุงเขาจะมีวิธีการทำยังไงค่ะ
มวลหลายใต้ฟ้าอีสาน
คุณลุงคะ ลานที่เราไปขูดเอาขี้ทาค่ะมันพืชชนิดอื่นมันสามารถขึ้นได้ไหมคะพวกพืช
พืชที่ขึ้นได้ก็จะมีเฉพาะยูคา
หรอคะ
อย่างอื่นจะขึ้นไม่ได้
ข้าวขึ้นได้ไหมคะ
ข้าวขึ้นไม่ได้
เพราะว่ามันเค็มมากใช่ไหมคะ
เค็มมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราก็มาอยู่ในขั้นตอนที่ 4 แล้วค่ะ ก็คือขั้นตอนการบรรจุเกลือให้อยู่ในผลิตภัณฑ์ค่ะ เราใช้อะไรคะ
คือเราจะใช้ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกนะคะ
ครับเพื่อให้มันสะอาด
เพื่อให้มันสะอาด
ครับเพื่อให้มันสะอาด
ค่ะ แล้วตรงนี้ใบอะไรคะ
ที่ ใบสะแบง
ใบสะแบงนะคะ หาได้
จากที่ทุ่งนา
ทุ่งนา มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีแล้ว
อ๋อแล้วนี่เป็นอะไรคะคุณแม่
นี่คือ
กระทอ
ภาษาอีสานก็เรียกกระทอ
กระทอ
แต่ถ้าภาษากลางก็จะเรียกสลอม
ชะ
สลอม
ชะลอม ชะลอมทำจาก
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เอามาสานใช่ไหมคะแล้ววิธีการทำนี่ทำอะไรก่อนคะ
ก็ เอา ใบตองนี่ลงก่อน
เอาใบนี่ลงก่อนนะคะ ทำ ใส่ลงไปข้างล่างก่อนใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็เอาไว้ ข้าง
ใส่ข้างๆใส่ตรงก้นก่อนใช่ไหมคะ
ก้น แต่ก้นแล้วก็ เอาตัวนี้ลง
ใส่ลงไป
อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหมคะ
หนูก็ใส่อีก ตรงนั้นตรงนี้ยังไม่มีใบตอง
ได้หรือยังคะ เกลือ ใส่ให้มันเต็มเลยใช่ไหมคะ
แน่นๆ กดลงไปให้ แน่นๆจะได้ตึง
กดยังไงคะ
ตั้งเลย
อ๋อใช้ไอ้นี่กด
กด
ค่ะ
กด ให้มันตึง
ตั้งกับพ่อมันจะเกลือมันถึง ตั้งเรื่องมันถึงเป็นหน่อยตัวเป็นเกลือ
จะได้ดูสวยๆใช่ไหมคะ
เอาใส่อันแกะอะไร
กระแทกอย่างนี้เหรอคะ
มันจะได้แน่นเลย
ตึงหรือยังคะ ยังไม่เรียบ
พ่อ
อ๋อ โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย แค่ใส่ยังยากเลยอะ
ขึ้นมางาน
ใช่ค่ะ ได้ยังคะ ยังไม่สวย
แต่ถ้าจะแกะมันจะได้ตึง
ไม่มืดเลยมีใบตองข้างนี้
เอาขังค่ะมันดีแง่มากเออ
ก็ไป
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เดี๋ยวใส่ถุงไม้นี่มันบอกมันเป็น
เจ้าแทกมันบ่ทันตึงค่ะ
แล้วตัวนี้ก็ลง
เจ้ากระแทกเขาเองมันเคียงข้างไก่มันจะได้กินนะ
เอาถุงไม้ใส่ลง
ถึงใจ
นี่เลยก็ได้
ใส่เกลือ
ตรงนี้
ก็ได้ มาจากที่เดียวกันหรือเปล่าคะ
ที่ถุงนี้มันบ่เป็น
อ่านี่ตรง
ทำไงต่อคะ
อืม
กด
ขึ้นก่อน เกลือไม่เต็มมันเลยไม่เสร็จ
ก็คือว่าหอยนี่เลย
อ๋อ
เกลือยานางไงเหรอ
เจ็ดเกลือมันสิเหลือง
ก็จะได้แบบ
เนี่ย
ได้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออตัว
กระท่อมนะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้กระทอที่บรรจุเกลือค่ะ ซึ่งกระทอตัวนี้เนี่ยเราได้จากไม้ไผ่นะคะ ที่สานเป็นกระทอแล้วก็ใบตัวนี้ใบนี้จะเรียกว่าใบตองหรือว่าใบสะแบงนะคะ แล้วเราจะปิดด้วย อะไรคะ
เขาวัดอะไรเขี้ยยานาคกัน
เถาวัลย์
เขาว่า
เถาวัลย์นะคะ ก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ ขนาดนี้คือเท่าไหร่คะถ้าจะขายอะค่ะ
ถ้าราคาขายก็ 30 บาท
30แล้วแบบนี้
ครับ ตัวนี้20 บาท
20ค่ะแล้ว
อันนี้ 60บาท
60 นะคะ แล้วใบตรงนี้คือจะช่วยในการเก็บรักษา
รักษาคุณภาพเกลือ
อ๋อให้อยู่ได้นานๆนะคะ
ไม่ถูกแสงแดด
สะอาดด้วยค่ะ ถ้าสมมุติมีคุณผู้ชมอยากจะได้เกลืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
จะติดต่อมาที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็ได้หรือจะที่กลุ่มแม่บ้านก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์อะไรคะ
สามารถติดต่อได้ก็ 081 195 5843
ค่ะ ค่ะ
ก็ ติดต่อมาที่ พัฒนาชุมชน
ค่ะ
อำเภอธวัชบุรีก็ได้
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่า มีคนสนใจอยากจะมาดูกรรมวิธีในการทำเกลือสินเธาว์นี่สามารถที่จะมาติดต่อได้ไหมคะ
สามารถมาติดต่อได้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
แต่อยากให้มาฤดูการผลิต เพราะว่าช่วงผลิตนี่มันจะอยู่ประมาณเดือนกุมภา
ช่วง กุมภาถึง
ถึง มีนา
มีนา
มีนาเมษา
ก็คือก่อน
แต่ถ้ามากุมภามีนานี่จะเหมาะกับเวลาผลิตพอดีเลย
ค่ะ
ถ้ามาช้ากว่านี้มัน
ฝน
หมดฤดูการผลิตแล้วถ้าฝนลงมันก็ผลิตไม่ได้
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะทรัพย์ในดินกินไม่หมด เกลือสินเธาว์จากบ้านเก่าน้อยค่ะ
น้ำใจไหลดังสายธาร สืบสานตำนานวิถี งดงามด้วยประเพณีม่วนได้ทุกที่ ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน
เกลือสินเธาว์ที่ได้นี่แหละค่ะชาวบ้านจะนำไปหมักปลาร้าปลาจ่อมรวมทั้งนำไปถนอมอาหารประเภทอื่นๆนำไปใช้ในครัวเรือนแลกข้าวข้าวของเครื่องใช้รวมทั้งนำไปขายเพื่อที่จะนำรายได้มาจุนเจือครอบครัวด้วยค่ะ การรู้จักเก็บเกี่ยวดอกผลจากธรรมชาติอย่างรู้คุณค่านับว่าเป็นความชาญฉลาดและเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานโดยแท้วิธีการต้มเกลือวิถีของคนต้มเกลือจะสามารถดำรงอยู่คู่สังคมอีสานไปอีกนานแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับคนรุ่นใหม่ว่าอยากสืบทอดต่อไปหรือไม่แต่สำหรับตัวแอมเองแล้วแอมอยากให้การต้มเกลืออยู่คู่กับสังคมอีสานไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ รายการม่วนหลายใต้ฟ้าอีสานเราขอนำเสนอภูมิแห่งปัญญาของพี่น้องชาวอีสานต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกับรายการม่วนหลายใต้ฟ้าอีสานและดิฉันแอมธิติพรบุญภาพได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
น้ำใจไหลดังสายธาร สืบสานตำนานวิถี
ร้อนค่ะ
งดงามด้วยประเพณี ม่วนได้ทุกที่ ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน